กราบสวัสดีพี่น้องสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสู่ทุกคนพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอันพี่น้องแม่เห็นข่อยบ่
เออ
เดี๋ยวน้องอันสิมาเฮ็ดกระทงเนาะพี่น้องกับบ๊อบบี้เฮ็ดกระทงพอได้ลอยมื้อแลงมื้อแลงถ้าลงไปวัดก็ย้านลงไปซื่อๆนะพี่น้องก็เลยเอ้ยคิดว่าอยากเฮ็ดกระทงซะเนาะพี่น้องลงไปมันจังแบบว่ามีแนวไปลอยหั้นนะสิลงไปซื่อๆก็คือสิบ่ม่วนเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเรือไฟอีแม่ว่ามันก็จะจีกใบตอง
ใช้อันแนวสิปากโลก
อันนั้นเท่านั้นแหละได้บ่
อีสาน
เด้โอ้ขอโอ้นี้จะ
บ่หนีบก็ได้นะเอาเอาลงเอาลง
จะกับแม็กไว้ก่อนนั่นแหละเฮาเฮาบ่หนีบก็ได้เฮาหนีบแม็กจังซี้มันจังบ่แตกออกจากกันนี่เด้
เบิ่งอันลวกผักกูในเรื่องกูขางไว้ไปเกลือเป็ดก่อน
นี่ มันก็เวลาเอ้าเออพับไม้พับไม้มันมันออกอยู่บ่แม็กอะ
เนี่ยไม่แห้งนาน
นายสัตว์หมดเธอพูดนะ
ถึงมันหักขาดบางอย่างนี่แม่นแต่บ่เอาไหมบ่ปิแบบนี้เดี๋ยวเขาว่าเฮ็ดง่ายสุดๆแต่นี่ถ้ามีเข็มหมุดแฮ่งสิง่ายกว่านี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยช่วงที่มันชิ้นมันผ่าไหน
ไปเดี๋ยวไปถาเบิ่งตอนแล้วเนาะพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดอากาศตอนนี้เนาะพี่น้องโอ้เฮ็ดกระทงจนค่ำเนาะพี่น้องเฮ็ดตอนนี้เฮ็ดแล้วเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวสิให้พี่น้องมาเบิ่งหน้าตากระทงว่าแบบว่ามันเป็นจั่งใดหั้นนะเนาะพี่น้องแบบ <laughs> มันก็คือสิคือหน้าตาคนเฮ็ดนั่นแหละเนาะพี่น้องมันก็บ่งามคือกันเนาะแทนแทนแทนวู้อย่าบูลลี่กระทงกันเด้อพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีอุปกรณ์เนาะมันบ่มีอิหยังเลยพี่น้องดอกไม้อิหยังก็บ่มีเนาะเพราะว่าเรามาแต่นามันค่ำแล้วจักสิไปหาอิหยังเข็มหมอกเข็มหมุดก็บ่มีพี่น้องมันมันออกมาส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะของอันนี้ประมาณนี้เนาะพี่น้องตัวนั้นของบ๊อบบี้เนาะบ๊อบบี้แฮ่งปักธูปหลายพี่น้องของอันปักธูปสามอันแต่บ่ทันมีเทียนเนาะบ่ทันสมบูรณ์แบบเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปลอยสิเดี๋ยวสิไปลองลอยเบิ่งเนาะว่ามันสิเที่ยงหรือบ่เที่ยงหั้นนะแบบเฮ็ดแบบเฮ็ดแล้วได้พี่น้องจะเอามาลอยบ๊อบบี้ลองเอาแฟตมาไต่ให้แหน่เบิ่งฮะ มา
เลย
มาลอยกันเลย โอ้ พี่น้องเอ้ย
งาม
<laughs> งามเสยพอลงน้ำแต่งามเสยนะพี่น้องตั้งเที่ยงเสย ลองเอาของเจ้ามาเบิ่งฮะ ไป เบิ่งไปเอาของเจ้ามาเบิ่งมา
จัดเอง
มาแข่งกัน ตัวนี้ของน้องอันเนาะพี่น้องบ๊อบบี้เฮ็ดซอยคือกันนั่นแหละเนาะ แต่น้องอันดีไซน์ออกมาแบบว่า สุดยอดเนาะพี่น้อง บ่มีอิหยังเลยแต่ก็ออกมาโอเคเนาะบ่ได้งามดอกพอดี ตัวนี้ของบ๊อบบี้พี่น้อง เอ
เอาเงียง้
ยของบ๊อบบี้เกือบจมเนาะของน้องอันฟูกว่า
สงสัยมันหนัก
เนาะ จึงสงสัยของบ๊อบบี้นะของข่อยหัน
หนักกันหนักกว่าของ
ฟูกว่า นี่เดี๋ยวพี่น้องประมาณนี้เดียวมื้อแลงเนาะไปถาเบิ่งกันเฮาสิพากันไปลอยกระทงเนาะพี่น้องแล้วก็ไปเบิ่งเรือไฟเนาะว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้องไป ไปถ้าเจอกันตอนแรกเนาะพี่น้องตอนอยู่วัดเลยปะ แต่ก็สิไปบ่ล่ะ โดย มามาสู่สายป่านเนาะพี่น้องมาสู่สายป่าน
ดีก่อนสบายดี
ดีเอาดีแน่ กินข้าวบ่จะกินข้าวกับหยัง
เขาก็ขับจี้เจ็บคอ เอียง เอียงเลย
เตรียมเนาะพี่น้องไป ไปจ้ะนะครับไปเจอกันอยู่วัด เป็นอีหยัง
เป็นหยัง
ไม่น้อย
โอ้ยเขาจูตุ้มตามตุ้มตามจะเขาจูดอีสัง
โอ้เสียดายประเด็นบังไฟเนาะ
<laughs>
หาซื้อเบียร์
ตอนนี้กะ กำลังอันนี้เนาะพี่น้อง กำลังสูตรกระทงเนาะ ป้าสาวเก๋เพิ่นก็มาลอยนี่คือกันเนาะพี่น้อง ใส่บ่บีกระทงข้อย กระทงข้อยเบื้องนี้เนาะ อันนี้ จ้ะเตรียมไปลอยกัน จักหน่อย พี่น้อง
เห็นว่าออกแซ่บ
<laughs>
แซ่บ เออแซ่บ
โอ้โห
ไพ่ก็ โอ้ก็หมักปี อันนี้มันเฮ็ดมันสิเอาอันนั้นคักนะ เอาก็กล้วยบ่ เออก็กล้วยมันเห็นกระทง
ไปพี่น้องไปทาเบิ่งเนาะ
เป็นกระทงมานะ
กระทงผู้ใดสิแปลกกว่าหมู่เนาะพี่น้องไปทารอชมกันเด้อตอน ไลฟ์ผู้ใดพี่น้อง
ไปเบิ่งตอนเช้า
คืองามแท้กระโทกบี
กระเทอะเรือไฟ จักอันละค่ะ
โอ้เรือไฟ
อันนี้
ของเถาบี
เฮ้ย
ว้าที่ชอบเพราะว่าข้าวต้มเรือลายแล้วเพิ่นก็แจกข้าวต้มเนาะไป ไปบ่บีไป ไปไป
สีโรคหันยางลงมา
แต่ปานอย่าฟ้าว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 เฮ้ยปาน โอ้คนร้ายไอ้ดิเออ ไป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 พี่น้องคนบักได้ได้มันนี่
ไปนั่งไหนวะ
ไปทางนี้เดี๋ยวดู ข่อยสิไปถาเบิ่งเด้อเพื่อไผเอ้ย ว่าพี่นะพี่น้องไปถาเบิ่งกระทงเนาะว่า สิหลายส่ำใดหั้นนะพี่น้อง แต่ละปีก็ บ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเพราะว่าคนบ้านเราบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ เดี๋ยวถ้าเพิ่นจูดเรือไฟ
ไปเหรอเออ ใช่เหรอบ้าง เอาคือว่าจูดบัดนี้ โอ้ยโจ
โอ้ ใส่กระทงกระโจ โอ้ย
เด้อของร้าน
กระทงเอือย้อยแห้งพี่ลึก เจ้าโอ้ย
พี่นาง
บ่สมกับเจ้าของพอดีเอ้ยของอันนี้
เจอพวกเธอเอฟเธอเด้อ้
โอ
เธอเอฟเธอเด้อ
เด็กน้อยกับลายไอ้ดีพี่น้อง เขาสิจูดบั้งไฟบ่ เออ
มึงวินเนี่ยเป็นโควิดติ
ไปไป
นั่งนั่งนั่ง
ไปเด้อไปเด้อ โอ้ของข้าจะอยู่พี่ มีแต่อันงามๆเนาะ ไปบอบบี้ลงเลยพี่น้อง
ใช้ใช้ยืมได้ให้สักไป
ยืมเล็กไฟแน่
มา ใช้ใช้โอ้ท่าคือมาเปื่อน
โอ้ยท่าก็ดี
โอ้
ไหลหาตัวมึงนี่เด้
จะนู้นจะเพื่อจังสัน
โอ้ยล่มก็พอล่มบัดนี้
ขามกับ ฟ้า
บอบบี้จะ
ฮัดมันคือขีดอะไรฮัด
อย่า
เนี่ย
มันขีดบ่ได้ซ้ำบอบบี้ มันลมมันแห้ง
มาอนุ
เออต่อเออให้มึงนุ่นต่อต่อกับมึงนุ่น
นู่นเลยตอนนั้นเลย
ตูแหกบีเห็นนะให้มันดุก ให้เขาของบีมันหุ่ง บ่บี้อยากกระปิ้นดังใส่ร่มติ
ยังกระไดก็ได้
เขาจะพากันจูด
มันก็บังน้ำตี
บ่เห็นว่านี่ในมือ
ไอ้นั่นจูดตัวนี้ก่อน
โอ้ของตัวนี้แห้งเป็นโฟ
บ่ได้ดอกลาเอ้ย แม่บ่ได้ไต่อีดอก
สาธุขอให้ลูกหลานถึง
จูดเนตี้อันนั้นหันทูบหันจูดทูบก่อน
ดูดูไม่ได้ไม่นุ่น
จูดทูบแม่นุ่น
ไม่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 
โอ้ทูบบ่จูด
โอ้ยบ่ได้ไต่ดอกอันเลย
โอ้ยสิได้ไต่อีบ่แน่
เออไผกระจมบัดนี้ว่าบ่ได้ไต่ดอกบัดนี้
สิได้ได้ไปเด้อได้พี่น้อง
มาพี่บ่บี้
สิได้ได้ไปเด้อเด้อเด้อ
มามามาพี่บ่บี้ ปินนะพี่ปินปินหลังมา
เนี่ยใส่ใส่
เขาจะยังอันนี้ บังลมในที่ละ
มาเด้อมาเด้อมาลอยกันข่อยแม่
เออโอ้ยพี่น้องเอ้ยมันคือมาล่มจังสิบะ
ไอ้มึงก็บ่ไต่ทีเวียนมึงไต่ยังตัวนั้นจ้ะ มันไต่บ่ไร
สภาพอากาศก็บ่เป็นใจ โอ้ยรู้ติดอะ ต่อเอา
อีแม่ป๊อปป๊อปป๊อปทานน้ำดัง แต่ในบุ๊แต่ใน โอ้ยในบุ๊
นี่เลยบ๊อบ
อืมคือมาแต่เงี้ย
นี่
โอ้เอาลอยเลยลอยมันสิใหม่ฮะลอยออกเลย
บ่ผีเด้อ ไปเลยไปยังไง
ปลาที่ทุกคน คนเต็มอยู่
อย่าโหดมันไปพี่
สิได้จะได้จูดก่อนนะข่อยว่า
ไปยอมไป
ของเขายังดู
ใช้ได้ไฟ
เอาพี่
โอ้ย
เออบังเอา
ขันออกจากบ้างนี่ก็แม่นบ่ได้
จูดทูบก่อน ทูบแห้งไก่ หมดเบิดแล้วห้องไฟก็ดีมันล่มหลาย
กระทงหลงทางแน่ๆเด้อ
ปลาคนอยู่เทิงก็ยังยากอยู่แล้วพี่น้อง
อันนี้ได้เลยเด้อ
เอาแม่จ้ะ
อันนี้เป็นซีดีมงคลซาบบีบนประตู
ได้อย่าไปไหนล่ะ
แล้วไป
บอบบี้รอดเลยเนาะพี่น้อง ถูกกับว่าใต้
ใช้ได้อันหนึ่งของ
อ่าถือ
ถือพายเอา
มันต้องเทียนใหญ่พุ่นเด้อจึงสิได้เด้อเทียนนี่บ่ได้
ยายน้ำถือก็มีนะ ดับแล้ว
มาพี่ว่าพี่ ปีนหลังใส่ ข่อยสิจุดของข่อยเด้อ เดี๋ยวเบิ่งเขาไล่ก่อนก็ได้ซะ
ของไผก็เหมาะคือกันคันเฮาบ่ได้เด้อ
มอดเบิดเด้อมึงแน่
อันนะไปไต่น้ำเฮือพอเฮือไพ่เขาแล้วก็แล้วไป
เพื่อไพ่เข้าใจอันนั้นก็บ่
บ่ได้ดอกโด ได้เด้อบ่ มันบ่ได้
บ่ใส่เงินนะ
ได้เด้อฉันว่าพี่น้องบ่ปีว่า โอ้ยดับไปนะ แต่เบิ่งบรรยากาศแทนซะเนาะพี่น้องโอ้ของเก่าบ่ดับบ่ได้เออบ้าน เอ๊ะ ไปไปเอาลูก คนคือลายใช่
สายป่าน
เอ๊ะ สายป่าน คุณนะพี่น้องคน ไป เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเรือไฟก่อนเนาะก่อนสิเมื่อ
จูดแล้วเบิดแล้ว
อย่าบอกนะว่าเรือไฟดับเดี๋ยวเรือไฟดับเดี๋ยวบ่ ดื้อท่านได้จุด โอ้ พี่น้องเรือไฟ เรือไฟจะสิดับแล้วเนาะเพิ่นจูดเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหล้วเนาะพี่น้อง
ไปหาไปทองกองซีเราสั่งได้ก่อนไต่ฮะ
ปาดเป็น เขาเจ้ายังหลายอยู่เนาะพี่น้องเขาเจ้ายัง ยัง
ไปไหนน้อยไป น้อยก็บ่
โอ้สิจูดบังไฟบ่นี่ จูดด้วยนะ เอาเข้าไฟนี่ โอ้
ไปไปไปขึ้นขึ้นไปเมื่อเดี๋ยวไปหาไต่เทียนหาดไง
ไปพี่น้อง เดี๋ยวเอากะสิได้เมื่อเลยเนาะมาเบิ่งเพิ่นลอย ตอนนี้พวกเพิ่นก็พากันลอยสิเบิดแต่พี่น้องคนก็ดิ ไปจักหน่อยเฮาก็สิกลับแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้น้องอันก็มาหอเทือนแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> สภาพ มาแต่หน้าก็ไปเลยเนาะพี่น้องไปลอยกระทงเลยก็ตอนนี้ก็ลอยกระทงแล้วแล้วพี่น้องก็มีแต่เด็กน้อยเนาะพากันลอยจูดหอบ่ติดบ่หยังซ้ำลอยเลยเนาะพี่น้องเพราะว่า มันลมแรงหลายเนาะอยู่ทางท่ามันก็ จูดบ่ได้ซ้ำพี่น้องเทียนก็ดับเบิดเนาะไป แล้วก็สำหรับคลิปนี้น้องอันก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เบิดเด้อเนาะพี่น้องห่อข้าวก็มีส่ำนี้แหละเนาะบัดนี้ก็ไปท่าเดือนสิบพู้นนะพี่น้อง เดือนเก้า เดือนนี้หั้นเนาะเดือนเก้าลาวเนาะพี่น้องแต่เดือน เดือนแปดของ เอ้ยบ่แม่นเดือนนี้หั้นเดือนเก้าลาวแต่เดือน เป็นเดือนไทยก็เดือน เดือนแปดเนาะพี่น้องเดือนแปดจะเข้าเดือนเก้าแต่ว่าลาวนี่เดือนเก้าแหละบัดนี้ก็เดือนสิบเนาะพี่น้องเดือนสิบลาวแต่ว่าเดือนเก้าของประเทศไทยเนาะ เดือนเก้าสากลหั้นแหละพี่น้องว่าง่ายๆซะบ่แม่นเดือนเก้าประเทศไทยดอกเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย